สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์นะคะ ประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวันศุกร์กันนะคะ สัปดาห์นี้สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันศุกร์นะคะ หน้าไพ่ได้บอกว่า คุณนะคะมีโครงการนะคะ มีการวางแผนกับตัวเองนะ จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจ อาทิเช่นนะ อาทิเช่นนะ งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ การลงทุนใหม่ นะคะ การผ่านงาน อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ คือภาวะบอกว่ามีใจนะคะ คุณนะมีใจแล้วก็มีคำตอบกับตัวเองว่าจะทำอะไรต่อไป จะลุยจะสู้ในแบบไหน คุณจะลองและเอาจนกว่าจะถึงที่สุดเลยค่ะ คุณจะลองทำมันด้วยใจที่กระตือรือร้นด้วยใจที่เบิกบานนะคะ แต่ว่ามีไหมที่คุณจะเกิดความสับสนระหว่างทาง มีนะไพ่ได้กล่าวแบบนี้ด้วยนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนั้นมีความสับสน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความกังวล ต้องการกำลังใจหรือต้องการความช่วยเหลือด้านใด คุณเป็นคนที่โชคดีตรงที่ว่า ทุกคนพร้อมจะ support คุณ ทุกคนพร้อมจะสนับสนุนคุณ ทุกคนพร้อมจะช่วยเหลือคุณ คุณรู้นะคะว่าคนไหนจะช่วยคุณอะไรได้บ้าง นะคะ เหมือนมีเพื่อนเยอะ เหมือนมีคนรู้จักเยอะ เหมือนมี สัมพันธภาพที่ดีๆเยอะ คุณมีปัญหาในเรื่องการเงิน คุณปรึกษาคนนี้คุณมีคำตอบ คุณมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจนะคะ เรื่องของความรักคุณก็จะรู้ว่า เฮ้ย คุณควรปรึกษาคนไหนยังไง ถึงจะมีคำตอบ ถึงจะได้คำตอบ คุณรู้ทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่าเนาะ การงานนะคะ คุณมีความกระตือรือร้นในงานมาก นะคะ ใจคุณเนี่ยพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้ไม่ย่อท้องานหนักไม่เกี่ยง นะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาส นะ มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรอย่างที่คุณต้องการในเรื่องของงาน งานในสัปดาห์นี้ของคุณอาจจะต้องใช้ความรอบคอบสักนิดนึงนะคะ อาจจะนอกเหนือจากนั้นนะ บางคนมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารเข้ามา มีอิทธิพลในเรื่องของการงาน ซึ่งมันได้ลาภผลนะ มันได้ลาภผลในเรื่องของงานด้วยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ไปในทางที่ดี รักษามาตรฐานตัวเองในเรื่องงานก็พอนะคะ ส่วนใครนะที่ทำการค้าการขายมีกิจการหรืองานส่วนตัวงานอดิเรกงานเสริม งานในสัปดาห์นี้ที่คุณทำอยู่ถือว่าดีแต่ขอให้อดทน มีบ้างมีบ้างที่เจออุปสรรค นะคะแต่ว่าทุกๆอุปสรรคทุกๆทุกๆอย่างที่คุณเจอจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น จะทำให้คุณแข็งแรงขึ้น หล่อหลอมให้คุณจากเด็ก ถือเหรียญ จะกลายเป็นอัศวินดาบเลยทันทีนะคะขอให้คุณอดทนแล้วก็สู้ต่อไปนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสนะคะที่คุณจะหาได้มากกว่าหนึ่งช่องทางนะโชคทางการเงินก็ขึ้นนะบอกว่ามีโอกาสจะได้โชคทางการเงินเนี่ยจากด้านการสื่อสาร นะคะบางคนในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์จะได้ทำธุรกรรมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสัญญาเช่นการทำสัญญาหรือการต่อสัญญาอะไรบางอย่างมีเกณฑ์นะ แล้วก็หากใครนะคะเจอปัญหาติดขัดทางด้านการเงิน แค่คุณพูดแค่คุณเอ่ยปากหรือสื่อสารอะไรออกไปคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพหลักๆของคุณสุขภาพไม่มีอะไรน่ากังวลเลยนะแต่ที่มีอิทธิพลกับคุณมากที่สุดคือเรื่องของความเครียด ความเครียดเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้สุขภาพของคุณนั้นแย่มากๆเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องจัดการความเครียดให้ได้นะคะพยายามที่จะลุกออกมาจากความเครียดตรงนั้นถามว่าไม่ให้เครียดก็คงไม่ได้เนอะเพราะคุณมันเครียดไปแล้วนะแนะนำแล้วกันนะคะว่าถ้าคุณรู้ว่าณจุดๆนี้มันทำให้คุณเครียดทำให้คุณสับสนคุณควร เอาตัวเองออกมาในจุดๆนั้นให้เร็วที่สุด นะคะแล้วคุณจะดีขึ้นนะคะและในอีกมุมหนึ่งนะคะไพ่ได้เตือนว่า เออให้ระวังข่าวสารการเจ็บป่วยของคนรอบข้างคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ยินข่าวสารการเจ็บป่วยของบุคคลเหล่านั้นนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะการเดินทางการติดต่อสื่อสารจะทำให้มีโอกาสได้เจอได้เจอคนที่น่าสนใจ นะคะส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะมีเกณฑ์มีภาวะที่ทำให้ต้องห่างออกจากกัน นะคะมีเกณฑ์จะเป็นอย่างนั้นนะเอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์ของบุคคลที่เกิดวันศุกร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะที่สำคัญนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ